ซนมาก ตัวอะไรดำๆปะเนี่ย ของแม่ทั้งหมด สนใจ สนใจ ใส่เสื้อให้ทั้งสามคนเลย หลุดไปหมดเลย ข้าวฟ่าง เอาเสื้อไปแอบไว้ไหนลูก หืม เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ข้าวหอมล่ะ หนูเอาเสื้อไปซ่อนไว้ที่ไหน เสื้อที่หม่ามี้ใส่ให้อ่ะ ไปซ่อนไปไหนลูก เอาเสื้อไปซ่อนไปไหน หืม หืม สาวสวย กัดเหรอ กัดหม่ามี้เหรอ กัดเหรอ กัดเหรอ กัดกันแล้ว กัดกันแล้ว เจ็บนะ เจ็บนะ กัดหม่ามี้ทำไม กัดทำไม เฮ้ย ไม่ใช่ลูกชิ้น เอ้ย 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 หักคอแมว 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 ดูมันดิ เล่นไม่เลิก